ฮ่องเต้หรือเปล่า
แอบรักเธอ โดยไม่รู้
บันไดโคตรชันนะ สูงแบบแทบจะสูงอย่างนี้เลยอะ
มันค่อยค่อยซึมลึกอยู่ในใจ ทุกคืนวัน มารู้อีกทีก็มีแต่เธอ
แสงนี่คือแบบว่า เข้าหน้าแบบเต็ม
ให้รักกัน
ลมเย็นตลอดคือไม่มีร้อนอ่ะจริง
เธอกลืนใจฉันตั้งแต่เมื่อไร
ฮัลโหลวันนี้ก็อยู่กับผม IDOL Boyza นะครับ Boyza นะครับ คลิปวันนี้นะครับเราก็พามาอยู่กันที่วัดอรุณนะครับซึ่งผมก็ เวลาตอนเรียนรอดอขับเรือเอ้ยไม่ใช่สินั่งเรือผ่านหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้มาสักทีนี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะเห็นคนชอบมาเที่ยวกันบ่อยก็ดูวัดข้างในก็ดูจะสวยดีนะ เดินเข้ามาข้างในกัน ว้าว มาถึงด้านในแล้วเพราะว่าทำไมคนมาเที่ยววัดนี้เยอะจัง วัดสวยมาก เออไปมาหลายวัดนะแต่รู้สึกว่าวัดนี้น่าสนใจมากเลย จริงๆปกติก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่หรอกนะ แต่นี่เห็นคนมาเที่ยวเยอะก็เลยแบบว่าลองเข้ามาดูหน่อย วัดนี้ก็คือแบบว่าสร้างสวยมากเลย ทางหน้าเข้าวัด มีคนเฝ้าประตูด้วย เข้าไปในวัดกันดีกว่า ว้าว วัดข้างในก็คือสวยมาก ตรงเจดีย์นี่คือแบบว่าดีอ่ะ สวยจริง เพราะว่าทำไมคนมาเที่ยวกันบ่อย วัดสวยมากเลยคือมีอะไรให้ดูเยอะมากตรงนี้เป็นเหมือนอะไร ฮ่องเต้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ปะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าคนเยอะมากวันที่มาวันนี้ แนวแนวเหมือนเจดีอะไรอย่างเงี้ยเลยบันไดสูงชันมากเลยอะ ดูบันไดด้านหลังดิ ลมพัดแรงมากตรงนี้ เดินขึ้นไปข้างบนกัน บันไดชันมากจ้า ดูน้องเดินขึ้นไป บันไดโคตรชันอะ สูงแบบแทบจะสูงอย่างนี้เลยอะ ว้าวกำแพงตรงนี้สวยมาก อยากขึ้นไปด้านบนมากเลยอะสูงมากเลยแต่ว่าไม่รู้เขาเปิดให้ขึ้นหรือเปล่า ทำไมไม่ค่อยเจอคนไทยเลย มาเจอแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลย โอ้ บันไดชันมากเดินแล้วเสียวจะตกอะไรเงี้ย แล้วก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งทำไมคนถ่ายชุดแบบชุดนางรำชุดผ้าไหมไทยมาถ่ายรูปที่นี่เยอะจัง คือเขามีให้เช่าชุดหรือยังไงแล้วก็คือแบบแต่ละคนนี่ก็คือแบบ สวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยเดินมานี่คือแบบว่าเจอสวยน่ารักหลายคนมาก อิ้ว แต่ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นต่างชาตินะแต่คนไทยก็มีนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่คือเดินผ่านมาก็จะมีแต่ภาษาจีน ภาษาฝรั่งภาษาอะไรพวกเนี้ย แทบจะไม่ได้ยินเสียงคนไทยพูดเลยที่เดินผ่านๆมาเนี้ยได้ยินน้อยมากนิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่นะ ไป เดินไปดูตรงอื่นต่อดีกว่าเมื่อกี้ถ่ายรูปไปสองสามรูป แสงดีมากเวลาห้าโมงเย็นเนี่ย โอ้ ไม่ต้องใช้แบบว่าปรับเขาเรียกไงนะ ปรับฟิลตรงฟิลเตอร์เลยแล้วเนี่ยแสงนี่คือแบบว่าเข้าหน้าแบบเต็มๆเลย เดินออกมาด้านนอกเหมือนเดิมแล้ว ไม่รู้ด้านนอกมีอะไรให้ดูอีกหรือเปล่าด้านในก็คือเดินวนครบไปแล้ว เสียดายอยากให้เห็นวิวด้านบนจังเลย แต่ว่าเขาไม่เปิดให้ขึ้น ไม่รู้ว่าเขาจะมีเปิดให้ขึ้นเป็นช่วงๆหรือเปล่าหรือว่าไม่เปิดเลยให้คนเดินแค่ชั้นกลางนั่นก็ไม่รู้เหมือนกันขึ้นไปได้แค่ครึ่งนึงเองอะโหถ้าขึ้นไปด้านบนนี่คือแบบจะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศามาก วัดนี้ลมเย็นบรรยากาศดีมากเลยนะ อยู่ตรงข้ามกับวัดพระแก้วสนามหลวงเลยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นวัดพระแก้วสนามหลวงเลย นี่ตรงนี้มีสนามหญ้าโล่งๆด้วย ว้าว ลมเย็นตลอดคือไม่มีร้อนอ่ะจริงๆสามร้อยหกสิบองศาจริงๆดูวัดอรุณจากระยะไกลตรงด้านหลังตรงนู้น พาเดินดูรอบนอกกันหน่อย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ร้านค้าขายพวกเสื้อผ้าอะไร ก็เอาเข้าไปแต่งขายกับ วัดอรุณข้างในได้นะ นี่มีตรงนี้อีก ก็ จบแล้วที่วัดอรุณ บันไดชันเหลือเกิน ประมาณนี้แหละ เอามาดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วคนก็ยังเยอะอยู่เลย คลิปที่วัดอรุณนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย